นะพอคนเรียกท่านหน่อยนะ <laughs> เห็นแล้วอยากขำ บอสอย่างที่เขาพูดจริงๆแหมว่าตัวนั่งตัวตรงดิ่ง หน้าเชิด ผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงนะ ทำทรงผมทรงหมาแหงนอะเคยเห็นไหมผมยูชูตั้งๆแต่งตัวคุณนายนั่ง ทำไมอ่ะ นี่ขายได้เหลือสองสามร้อยล้านอีกนะ เวลาพูดทีนะ แหมกลัวจะหลุดจีบปากจีบคำ ต่อหน้านะเวลาหลังไมค์แม่เหมือนกันทุกคนแหละคือธรรมชาติแบบบ้านๆเหมือนกันแหละแต่เวลาออกหน้าฉากแบบเก๊กโอ้โหหวังมาก เห็นแล้วไม่อยากเข้าใกล้แบบนี้จริงๆนะผมกลัวบอกตรงนะผมไม่กล้าหรอกไม่กล้าเข้าใกล้คนในประเภทนี้ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะ ผิดธรรมชาติเนี่ย ผิดธรรมชาติของตัวตน เนี่ยเวลาเราทำอะไรแล้วแต่นะการขายตัวตน แม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่าให้เปลี่ยนไปคนละอย่างเลยสิใช่ไหม ผมรับไม่ได้ เดียนรับไม่ได้เข้าใจว่าว่าเดียนรับไม่ได้ เนี่ยเปลี่ยนไปคนละคนอย่างนี้ เวลาจัดงานสังเกตบริษัทขายตรงจำนวนมาก จำนวนมากนะบางทีผมผมไม่อยากไปงานน่ะ เดียนรับไม่ได้ ผมไม่กล้าไปบอกตรง ผมไม่กล้าเข้าใกล้คนรวย ผมกลัวผมกลัวกลิ่นความรวยมาติดเสื้อผม ก็เลยไม่ไปดีกว่าเว้ย ไม่อยากใกล้คนรวยเดี๋ยวนี้ ชอบอยู่คนจนๆน่ะจริงๆนะสบายใจดีไงมีปัญหาไหม บางคนเนี่ยนะเนี่ยเราต้องรู้จักอย่าไปเปลี่ยนแปลงตัวเองถึงขนาดโหแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้ ขนาดผมไม่ยังไม่กล้าเข้าใกล้เลยแล้วคนอื่นจะกล้าเข้าใกล้ไหมเนี่ย ใช่ไหมให้มันมีสายใยที่เชื่อมต่อกันง่ายๆหน่อยในการร่วมงานกันน่ะไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือสมาชิกหน้าเก่าหน้าใหม่ มันต้องเอออย่าไปเกิดอย่าไปสร้างช่องว่างให้กันและกันเพราะอาชีพเครือข่ายขายตรงนะ เราก็ต้องเข้าใจนะ มันเป็นอาชีพที่อะไรอ่ะ ที่ต้องสาน สายสัมพันธ์เชื่อมโยงต่อกันไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนอายุเท่าไหร่การศึกษาเป็นอย่างไรไม่สนใจ หัวโขนเก่าเป็นไงไม่เกี่ยว พอมาอยู่ในอาณาจักรร่วมกันบริษัทเดียวกัน คุณต้องเสมือนญาติสนิทมิตรสหายเป็นเพื่อนที่คบหากันมา สามสี่ ชาติแล้วต้องให้ความ เป็นกันเองง่ายๆสบายๆ เห็นไหม เดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงหน้ามาดูหมัดเด็ดเลยคันนี้ คนทำเครือข่ายเนี่ยนะ ก็เรียกว่าจุดไฮไลท์สุดๆเลยที่จะสร้างความสำเร็จเนี่ย โดยเฉพาะยุคนี้ด้วยเนี่ย มีไหม พักครู่เดียวครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามรายการข่าวเด่นวันนี้ รายงานข่าวแจ้งว่าขณะนี้มีผู้ป่วยโรคนี้ทั่วโลกกว่า สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านคน และจะเพิ่มเป็น ห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านคนในอีก สิบเจ็ด ปีข้างหน้า โดยร้อยละ แปดสิบ อยู่ในประเทศด้อยพัฒนาและประเทศกำลังพัฒนา ในส่วนของไทย ผลการสำรวจสุขภาพคนไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปทั่วประเทศ ครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบว่า คนไทยป่วยเป็นโรคเบาหวานกว่า สามล้านห้าแสนราย มีมากกว่า หนึ่งล้านสองแสนราย ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวาน ทำให้ค่ารักษาพุ่งสูงถึง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทต่อปี ส่วนผู้ที่เสียชีวิตจากโรคเบาหวานเฉลี่ยปีละเกือบ แปดพัน ราย แนวโน้มพบในเด็กมากขึ้น เนื่องจากขณะนี้เด็กไทยเผชิญความอ้วนและกินหวานมากขึ้น หากไม่มีการป้องกันควบคุมโรคที่ดีพอคาดในอีก แปด ปีข้างหน้า ไทยจะพบกับผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นถึง สี่ล้านเจ็ดแสนราย ฟังดูแล้วก็น่าใจหาย อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
New เค ซี Life สินค้าดีมีทีวีช่วย New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายบรินอีกครั้งครับ คนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะ การเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่สำคัญที่สุด การเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าไม่ใช่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เพราะเราเข้ามาสู่ระบบเครือข่ายขายตรงนะแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะต้องการอยากจะรวย ไม่ว่าจะเป็นใครแล้วแต่นะ คุณอย่ามาพูดมากเลยบอกว่าโอ้มาเพื่อช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ ช่วยเหลือให้ คุณเนี่ยช่วยเหลือตัวคุณเองอะก่อนเลยสำคัญเลยอันแรกอันแรกเลย คือทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคืออยากสร้างความสำเร็จร่วมกัน นี่คือไฮไลท์เลย คำว่าร่วมกันทุกคนก็ต้องมีกินมีใช้นะ ตามผลงานที่ทำนะไม่แค่บางคนทำงานแทบตาย แต่ไปวางเขาเรียกไปว่าเขาวางวางผังไม่เป็นเขาก็ไม่ได้กินในพวกแม่ทีมเอาไปกินอย่างเดียวไอ้แบบนี้ก็เฮงซวยเหมือนกันน่ะ ใช่ไหมเช่นมันต้องแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ คนทำงานไม่คนวางผังไม่เป็นวางแผนเขาเรียกว่าแผนการตลาดทำไม่เป็น แต่ขยันหาคนเป็น คุณต้องช่วยให้เขาประสบความสำเร็จ ในอนาคตค่อยๆสอนไปอย่าไปหมกเม็ด เพื่อหลอยเขาหาคนมาแล้วคุณพอได้มาคุณเอาไปล้างคือเอาไปวางเรียงให้คุณได้กินอยู่คนเดียวอย่างนี้ไอ้แบบนี้ก็ไปไม่ได้นานหรอก ทำเครือข่ายขายตรงนะมันต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม สิ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมนะคนร้อยพ่อพันแม่มาอยู่ ในบริษัทเดียวกันบางทีมาอยู่ในทีมงานเดียวกันสายงานเดียวกันเนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอุปนิสัยใจคอเดิมๆของตัวเอง ถ้าอุปนิสัยใจคอเดิมๆของตัวเองทำแล้วรวยอยู่แล้ว คุณไม่ต้องมาทำเครือข่ายขายตรง เพราะคุณเฮ้ยเรารวยอยู่แล้ว เรื่องอะไรเราจะต้องไปปรับตัวให้เข้าคนอื่น ก็คุณไม่ต้องมาสิ รวยแล้วมาทำไมอ่ะ ใช่ไหม มาแล้วมันเสียฟีลลิ่ง ไอ้ที่มาเนี่ยมันยังไม่รวยเต็มที่ไง มันอยากจะรวยอ่ะ เมื่อคุณอยากจะรวยทุกคนมาไม่ว่าคนจนคนรวยเข้ามาสู่ระบบนี้ เขาอยากจะรวยมากกว่าเดิมอ่ะ เป้าหมายเดียวกันคืออยากรวยเหมือนกัน ถ้าคุณคิดว่า คนอื่นอยากรวยคุณอยากรวยแต่ต้องทำตามตามใจคุณนะ ทั้งที่ในวิธีการคุณมันผิด ถามหน่อยเถอะ มันจะรวยไหมเนี่ย ผิดนะไม่ถูกไอ้ถูกไม่ว่ากันตามใจคุณได้แต่มันถูกทำแล้วมันดีขึ้นไงโอเค เห็นนะ ฉะนั้นเราต้องมาปรับทัศนคติเข้าหากัน ยอมรับความคิด ความคิดที่มันจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ใช่ความคิดที่มันได้หน้าได้ตา คนเครือข่ายใครตรงพูดก็พูดเถอะเวลาคิดอะไรออกมาปุ๊บ บางทีอยากได้หน้าได้ตามากเกินไปทางทั้งที่มันผิด มันไม่ใช่ พอไม่ใช่ปุ๊บคนอื่นก็ไม่ยอมรับ พอไม่ยอมรับก็หามองหาว่าคนนู้นไม่ศรัทธาคนนี้ไม่ทำตาม มันไม่ทำตามก็คือทำให้เขาล้มเหลวจริงๆไม่ใช่หรอกเราต้องสอนทฤษฎีแห่งความใช่ หลายคนในชอบรวบรัดตัดตอนเวลาคนใหม่เข้ามาปุ๊บไปรวบรัดตัดตอนไอ้ตัดตอน ไปพูดเฉพาะเรื่องที่มันง่ายๆอย่างเดียวกลัวเขาจะไม่ทำทำกับเรา ถ้าแบบนี้เวลาเขามาทำกับเราเสียความรู้สึกนะ คุณมีอะไรคุณก็บอกกันบ้างสิไม่ใช่โอ้พูดแต่มันง่ายทุกอย่างเลยแต่พอลงปฏิบัติจริงโอ้โห ไม่ใช่อย่างที่คิด ยาก เดินจากไปก็เกิดความไม่พอใจ ไม่ happy มันก็ไปหลอกเข้ามา เห็นไหมบางอย่างก็ต้องบอกกันบ้าง ไม่ใช่ว่าเออจะง่ายทุกอย่าง บอกแล้วไงถ้าง่ายนะไม่ถึงคุณหรอกเพราะเอาไปกินหมดแหละ ยากตามสมควร แต่ก็ไม่เขาเรียกไม่ยาก สักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ง่ายเกินไป อยู่ที่เราก็ต้องเรียนรู้ศึกษา เริ่มต้นในสิ่งที่มันถูกต้องซะก่อนนะ ตามขั้นตอน อย่ารวบรัดตัดตอน ไม่ใช่เดินเข้ามาแล้ว สิบเลยอย่างนี้ แปดเก้าสิบเลยขึ้นขั้นบันไดคุณขึ้นได้เหรอ มีบันไดอยู่สิบขั้น อย่างน้อยนะคุณขั้น ผมว่านะไม่ว่าจะเป็นใครแล้วแต่นะ ขึ้นได้ไม่เกินสามขั้นหรอกก้าวแรกเลยนะแบบสุดๆเลย บันไดขั้นหนึ่งอย่าลืมนะ สิบห้าเซนนะ ความสูงมันเนี่ย ความสูงมันสิบห้า สองขั้นก็สามสิบเซนเท่าฟุตหนึ่ง สามขั้นก็สี่สิบห้าเซนเกือบครึ่งเมตรก็ไปแล้วคุณก้าวอ่ะลองดูดิ ขาฉีกเขาง่ายๆดีไม่ดีอาจจะลื่นด้วย บางคนบอกให้ผมรู้ได้ไงแหมละเอียดยิบเลยขั้นบันไดอ้าวผมเป็นนักก่อสร้างเก่านะอยู่กับการก่อสร้างทั้งชีวิตเลย ถึงผมจะไม่ใช่คนก่อสร้างนะแต่อยู่กับพวกช่างก่อสร้างอยู่ตลอด เพราะมันก่อสร้างให้ผมทีไรนะ ไม่ได้เรื่องทุกทีพูดง่ายๆนะ ต้องยืนกำกับมันตลอดอ่ะ นี่ยกแต่ถึงได้รู้บ้างไง การทำเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะต้องปรับทัศนคติ ปรับรูปแบบเพราะที่ผ่านมาเราทำอาชีพอื่นเนี่ยนะ ถ้าเรารวยแล้วเราคงไม่มาเครือข่ายหรอก ก็แสดงว่าวิธีการเราที่ทำอาชีพอื่นน่ะ มันผิดไงมันถึงได้ล้มเหลวถึงไม่ประสบความสำเร็จถึงได้มาแสวงหาอาชีพใหม่ก็คืออาชีพเครือข่ายขายตรง เมื่อเราไม่รู้แล้ว แต่อย่าไปสมมุติว่าเรารู้ ไม่เข้าใจ อย่าไปวางมาตรวางท่าว่าเราเข้าใจ แบบนี้คุณไม่มีทางสำเร็จอะ เวลาคนมีความรู้มีความสามารถ ฟังเขาก่อน ฟังให้มันผ่านหูก่อนเชื่อไม่เชื่อ ไม่ใช่ประเด็นหลักฟังที่เขาพูดมาเนี่ยมันมีน้ำหนักมีเหตุมีผลพอที่เป็นไปได้ไหม ถ้ามีเหตุมีผลพอเป็นได้คุณก็เลือกเอาในสิ่งที่ดี แล้วก็มาประยุกต์ความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่เดิมอยู่แล้ว เอามาใช้ เอามาใช้ในรูปแบบการกระทำหรือการทำงานแบบใหม่ๆที่คุณควรจะนำมานำเสนอให้กับลูกค้าแค่นั้นเองจุดเริ่มต้น คุณก็จะเกิดมิติใหม่ๆในการสร้างเครือข่ายขายตรง รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ